สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเช้าๆอากาศค่อนข้างเย็นสบาย วันนี้ก็เป็นวันทำงานที่หลายๆคนอ่ะก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะมีใครบางคนเนาะที่อยู่บ้าน ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามาเดินเล่น วันนี้อยากให้ อ่าทุกคนน่ะเห็นบรรยากาศว่าเวลาที่เราเดินอยู่ในสวนสนามหญ้าที่มันแบบว่าโปร่งโล่งสบายผู้คนไม่พลุกพล่านเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นมากๆหลายๆคนก็ไม่ได้มีโอกาสค่ะเช้าขึ้นมาก็ต้องแบบว่าไปทำงานแล้วอะต้องอยู่กับรถติดแล้วจะมีเสียงนกร้องตลอดเลยบรรยากาศก็เย็นสบายสบายไม่ได้ร้อนอะไรมากก็จะมีทุ่งหญ้าเขียวๆที่จริงวันนี้ง่วงมากเลยแต่ว่าก็มีภารกิจต้องทำเนาะเมื่อกี้เอาขนมไปเลี้ยงผู้ต้องขังมามันก็เป็นการแบ่งแบ่งปันอย่างหนึ่งค่ะบางทีเราไม่ได้มีเยอะแต่ว่าเวลาเราได้แบ่งปันอะไรออกไปเป็นแบบเหมือนเป็นผู้ให้อ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราเราจะรู้สึกดีอ่ะจริงๆนะบางทีแบบว่าบางคนหยอดตู้บริจาคบาทสองบาทอย่างเงี้ยอย่าคิดว่ามันน้อยนะคะแต่เพราะว่าบางทีอ่ะเราขาดบาทนึงเราก็ขึ้นรถเมล์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นน่ะมีเท่าไหร่ก็ให้ไปเถอะค่ะแล้วก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เราอ่ะจะรู้สึกว่าเราอ่ะเหลือเฟือนะจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่งคั่งอ่ะคือถ้าวันนี้สมมตินะเราเราได้เงินมาบางคนแบบทำงานเป็นค่าแรงรายวันใช่ไหมได้วันละสามร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยถ้าวันนี้เราใช้หมดสามร้อยห้าร้อยเลยอ่ะมันก็คือหมดอ่ะมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหมดแล้วหมดอีกแล้วหรือแบบซื้อของแล้วแล้วเงินเงินไม่พออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอะขาดแคลนเราอะมีไม่เพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้สมมติเรามีห้าร้อยเราใช้แค่สักประมาณแบบสองร้อยสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเราก็เหลือเก็บไว้ร้อยห้าสิบเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหลือเฟือนะเรามีเงินเหลือเราเหลือกินเหลือใช้หรือเราจะเหลือแค่บาทสองบาทอะก็เหลือเหอะมันก็แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเงินเหลือ มันจะมีมันจะมีหนังสือหลายเล่มมากๆที่เขาว่าสอนเรื่องของการบริหารการเงินอ่ะเขาบอกว่าให้เราอ่ะจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนใช่ไหมบางคนอ่ะไม่เข้าใจนะ การจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนอ่ะคือหมายถึงว่าให้เราอ่ะเก็บเงินไว้เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้เอาไปต่อยอดอาจจะแบบไปลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยบางคนอ่ะก็อาจจะแบบไปซื้อหุ้นหรือบางคนอ่ะก็เก็บเอาไว้ซื้อเป็นพวกสลากออมสินสลากธกสหรือว่าซื้อทองเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยให้เงินอ่ะมันเติบโตมันสร้างมูลค่า มันก็เป็นการเก็บออมอย่างนึงแล้วเราจะรู้สึกว่าเงินเราเหลือ อย่างที่ที่สอนแบบชัดเจนที่สุดเลยนะอันนี้อยากแนะนำลองไปอ่านดูคือหนึ่งอ่ะเราได้ mindset เรื่องของการบริหารการเงินสองมันจะทำให้เรารู้สึกว่าความกลัวในเรื่องของการที่เราอ่ะจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเพื่อให้อนาคตเราดีขึ้นอ่ะบางคนบอกว่า คือคือจะชอบเห็นโพสต์ในเฟซแบบ ชีวิตเอ่อชีวิตแย่แบบยากจนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เป็นคนมีนะ ภาระหนี้สินเราก็แบบเยอะมากเหมือนกันแต่ว่าพอเราพอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็จะยิ่งแย่ใช่ไหมความรู้สึกเรามันก็จะแย่ไปตามมีเพื่อนบางคนอ่ะคือแบบดูข่าวดู ข้อความพวกเนี้ยเราก็คือแบบเหมือนจิตตกอ่ะชีวิตตัวเองไม่ได้แย่แต่ปรากฏว่าพออ่านไปแล้วอ่ะ เขาอ่ะเศร้ากว่าคนที่โพสต์อีก เขาอะ เอ่อเศร้ากว่าข่าวที่เขาไปดูอีกกลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นแบบคนมีสภาวะความเครียดไปเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะบางทีอะเราจะดูข่าวหรือจะเสพข่าวอะไรอะเราก็ต้องคัดกรองนิดนึงว่ามันมีประโยชน์กับตัวเราหรือเปล่าจริงๆอะเราอยากช่วยเขาแหละแต่ถ้าวันนี้ตัวเราเองอะยังไม่ได้เหลือพออะเราก็ช่วยใครไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะในในเรื่องของตัว mindset อะกับหนังสือเล่มเนี้ย ที่ของโรเบิร์ตฮิโรซากิอะค่ะพ่อรวยสอนลูกอะมันช่วยได้เยอะมากๆเลยการวางแผนทางการเงินทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เรารับเงินมาเราควรจะเอาเงินอะไปวางไว้ตรงไหนก่อน แล้วในอนาคตข้างหน้าเราอะชีวิตจะเป็นยังไง เราก็สามารถวางแผนได้ตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าอันนี้คือปีใหม่แล้วใช่ไหมเราวางแผนตั้งแต่ตอนต้นปีวางแผนตั้งแต่ตอนต้นเดือนพอถึงปลายเดือนพอถึงปลายปีชีวิตเราอ่ะจะเปลี่ยนไปอย่างอย่างแบบ เราจะไม่เชื่อตัวเองเลยอ่ะ อันนี้เพื่อนๆลองทำดูนะคะเพราะว่าทำกับตัวเองมาแล้วในในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคือไม่ได้ทำทั้งปีเลยนะคือเพิ่งเริ่มทำแค่แบบเดือนที่แล้วว่าธันวาเริ่มอ่านหนังสือทุกวันแล้วก็เชื่อไหมว่าเดือนธันวาเนี่ยหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบเลยอ่ะอ่านจบไปสองเล่ม แล้วเนี่ยกำลังอ่านเล่มที่สามคือแค่ฝืนตัวเองอ่านวันละหน้าสองหน้าสามหน้าพอพอมันอ่านไปเรื่อยๆปุ๊บอะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันติดอะ เออเหมือนเราดูดู YouTube เหมือนเราเหมือนเราดูเฟซเหมือนเราดู TikTok อย่างเงี้ยคือพออ่านไปแล้วมันไม่อยากวางมันไม่อยากหยุดมันอยากรู้เนื้อหาไปเรื่อยๆว่า ว่าเนื้อหาตอนต่อไปอ่ะมันจะเป็นยังไงเขาจะพูดถึงอะไรแล้วพอเราโฟกัสใช่ไหมพอเราพอเรา concentrate กับมันอะว่า คือเราจดจ่ออะว่าเอ๊ะ อันเนี้ยคือเขาเขียนอะเขาบอกแบบเนี้ยคือมันหมายความว่ายังไงแล้วเราอะเอามาใช้กับชีวิตเราได้ยังไงมันทำให้เราอะแบบอ่านเราไม่อยากวางเราอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วพอมันอ่านจบหนึ่งเล่มอะมันก็จะสมองมันก็จะแบบหาว่าเฮ้ย มันจะมีอะไรที่ต่อยอดได้อีกไหม แล้วถ้าสมมุติเราทำแบบนั้นมามันเหมือนไม่สุดอะ เราก็จะหาหนังสืออีกว่าถ้าต่อจากตรงนั้นไปอะ แล้วเราจะทำอะไรต่อชีวิตเราถึงจะเปลี่ยนแปลงมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองทุกวันนี้นะ ทำงาน เช้าใช่ไหมบางทีตื่นสิบโมง ทำงานแต่ก็คือแบบไม่ได้ทำตลอดเวลานะแต่ก็คือในช่วงเวลาทำงานที่เราทำ ประมาณห้าโมงหกโมงอย่างเงี้ย ก็เลิกอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงานต่อไปทำงานต่อนี่คือตั้งแต่สองทุ่มนะจนถึงตีห้าแล้วก็กลับมาบางทีก็ไม่ได้นอน ก็ทำงานต่อสวดมนต์ไหว้พระทำงานบ้าน บางทีคือแบบง่วงแล้วก็ถึงนอนอะทุกวันนี้ไม่ได้นอนแบบถึงเวลาแบบค่ำลงแล้วนอนอะไรอย่างงี้นะง่วงตอนไหนนอนตอนนั้นบางทีนอนแบบประมาณครึ่งชั่วโมงนอนประมาณชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ย คือแล้วก็มันก็จะตื่นเองเราก็ตื่นขึ้นมาทำงานต่ออย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบชีวิตวนลูปแบบนี้เลยมันปิดเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงแต่ถ้าว่าถ้าวันไหนแบบว่าเพลียเนาะก็คือนอนยาวก็คือนอนยาวเลยนะ เออมันมันก็มันถ้าถ้าถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอ่ะ วันนี้บางทีอ่ะนอนแบบหลับสนิทหลับลึกอ่ะ ชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงนะตื่นมามันก็สดชื่นแล้ว อยากให้เพื่อนๆนะคะลองดูปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ที่บางทีเรารู้สึกว่าเราทำเหมือนเดิมอ่ะชีวิตอ่ะมันก็เหมือนเดิมแต่ถ้าเราทำอะไรใหม่ๆสักแบบนิดนึงอ่ะ ชีวิตเราอ่ะก็จะเปลี่ยนไปแบบเราอาจจะจำตัวเองไม่ได้เลยก็ได้ค่ะ ก็ยังไงเนี่ยนะคะก็ฝากฝากเอาไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยวันนี้อาจจะแบบ ดูรวนๆนิดนึงแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะฟังแล้วจับประเด็นดีๆนะเพื่อนๆก็จะได้อะไรบ้างเพราะว่า วันนี้รู้สึกแบบง่วงอ่ะเดี๋ยวสักพักน่าจะไปไปนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานต่ออาจจะสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะเพื่อนๆยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้อากาศมันก็เย็นๆเนาะบางคนแบบก็ไม่สบายโควิดก็ยังอยู่นะคะยังไงก็ป้องกันตัวเองด้วยแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ